ไม่นอนกัน
ขอบคุณค่ะ
ไม่เมื่อวานนอนตอน
อุ้ย
เมื่อวานกลับไปเดี๋ยวง่วง
จ๋า
พอมันเกิดล่ะ
เฮ้ยวันนี้วันเกิดไม่เอา
ทำไมอะ
วันเกิด มีแง้มๆไหม บอกว่าแม่ไม่ต้องการอะไรพี่
ต้องการอะไร
รองเท้าไซส์40จริง
เนี่ยเอามาคู่นี้
คู่นี้เลย
คู่นี้เลยจริง
เท้าเข้ากันเลย
ว่าตั้งใจเท้าคนละสีคืออะไร
ตั้งใจปะ
เมื่อวานตั้งใจ
ไม่คือไม่ค่อยเน้นสีพี่เน้นแบบแค่มันเป็นขนาดเดียวกัน
ก็คิดว่าจำได้
เออเราอย่างนิดเดียวเนี่ยคืออะไร
แล้วอ่ะ
จะตกแล้วอีกนิดนึงจะตกแล้ว
อาบแดดนะ
โอ้ยวันนี้แม่งอาบแดดมาตั้งแต่เช้าเลยพี่ปกติขาวมากเลยเนี่ย
ใช่วันนี้จะไปดูมึน
เฮ้ย รอบนั้นเสียอะไรกันนะเฮ้ยทำไมมันเป็นดำเกิน ดำไปแล้วเปล่าวะ
หัวเราะดังมากหัวเราะดังมาก
เดี๋ยวเฮ้อะเดี๋ยวเฮ้อะ
เมื่อไหร่นะ
เนี่ยต้องแบ่งกับพี่แอนมา แล้วขาวไป
เออใช่
เนี่ย ดำก็ดำเกิน เอาไป
ไปไปกลับไป ไปกับผมไหม
เดี๋ยวนะเอางี้ใครไม่เคยไปญี่ปุ่นพี่แนะนำ น่ากลัวกับไอ้รถไฟฟ้าไอ้รถไฟเหาะอะไรอะที่ญี่ปุ่นอะขับรถแบบ
ไปขับรถ
ไอ้เอางี้เดี๋ยวผมขับนี้ให้ดู
แม่ขับ
ไม่ครับ
แม่ขับเอง
จะบอกอะไรให้นะ แม่ขับลูกขับเลย
เดี๋ยวไม่เคยนั่งไม่ได้ขับ
ไม่เคยไม่เคยเฮ้ยเคย อ๋อไหนครับ
นั่งมา
ที่นี่ก็เบิกได้3,000ไปเบิกมาแล้วได้
เฮ้ยไทยประกันชีวิตเบิกได้เป็นหมื่นเลยนะ ไปแล้วนะไปแล้วนะคะ
ดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
แล้วเหรอ
เอาเพื่อนหาย
โอ้อยู่นี่ไง
ไม่ไป
เอาเพื่อนเหรอ
อะไร
นี่มันคือ ของเขาไหม จะไปรู้เหรอ
จะตาม
เมื่อกี้อ่ะ ไปไหนวะ ไปนั่งก่อนมั้ง
ไปที่ไหน วันไหนอ่ะวันไหนไป โอเคไปได้ฮะ
ต่อแถวต่อแถว
เรียก
ใครกับใครอ่ะ ใครอ่ะ
นี่แหละจำไว้ เอาถือแทนแล้วเหรอ ถือไปไหน
เปลี่ยนหน้าที่ อ๋อได้
จับแม็กด้วยจับ ไม่เบื่อ
เธอจะแก้อย่างไรหรอกไปกับบ้าน
กลับบ้านเหรอกลับบ้านเหรอ
ก่อนจะเยอะนะ
วันนี้โชคดีมากเลยไม่โดนรถเหยียบตาย
จับได้เลย
กลับแล้ว เดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกัน
ไม่รู้อะไรวะ หน้าแบบเรา
จะไป
หน้าหวาน
ไปยังไง
เหรอ
พี่ก็จะไปฝั่งพี่ก็กลับฝั่งนู้น
สวัสดีครับ
ไม่ก่อนเลย
ไปกับพ่อแม็กเหรอ
ต้องบอกว่าแม็กไปพร้อมคุณ
เออใช่ แม็กไปกับปูน
ไม่รู้ว่า
เกิดใหม่
โอ้ยแม็กมันเดิน
เดินทางดีนะพี่
แค่ไทยบัว
เย้มา
ช่วยกันทำงาน
เย้
บ๊ายบายค่ะ
เอาละครับวันนี้นะครับผมมาอยู่กับปูนะฮะก็ตอนนี้เราจะพามา
กรอบไหมกรอบไหมกอด
เราจะมาเสนอวิธีการนะครับผม
วิธีการอะไรคะ
ครับผมต้องกอดนะ
วิธีการกอด
อันนี้เป็นคนที่น่าสงสารคือถือกล้องเขาจะไม่เห็นเราจะไม่เห็นเนี่ยเดี๋ยวไหมเขาจะเห็นรูปคนอื่นนะเขาจะไม่เห็นตากล้อง
อ๋อ
นี่ครับผมหน้าตากล้องเป็นอย่างงี้ฮะนี่ เจอกันครับผม
ค่ะ
ครับ
หน้าใสมากเลย บายบายค่ะสวัสดีค่ะ
ต้องเป็นวิดีโอแน่เลย
ใช่ ไอ้ยา
มีกล้วยด้วย
ฉีกขาแล้วฉีกขา
เอ๊ะเบิ้ลป่ะน่ะ ได้ข่าวว่าเบิ้ล
สวัสดีนะครับ
ก็
ไม่มาต่อแถว
ได้กินฟูจิไหม
ได้กินครับเนี่ยเอาห่อกลับบ้านด้วยมิโซะ
เมื่อวานเอากลับบ้านได้กินป่ะ
ได้กินหิวจริงๆตอนคืนตื่นมากินแต่ไม่มีน้ำกิน ขึ้นมาบนห้องแล้วแบบเอาน้ำไม่มีแล้วก็ขี้เกียจ
ทำไงอ่ะ
ก็เลยกินในห้องน้ำ
ก็กินน้ำร้อน ต้มน้ำกินมีมา
ไปไหนต่อไปไหนต่อ
เดี๋ยวไปกับปูนครับ
ปูนเหนื่อย
ไปกินข้าวเดี๋ยวรูปนึงไงพี่เบิร์ด
ป้าสวัสดีค่ะ พ่อสวัสดีจ้าสวัสดีจ้า
ทำไมไม่ไป ดูอยู่แล้วแหละ
หายเจอเฮ้ยเจออยู่แล้ว
พี่สวัสดีค่ะ เต้น้อยไปเลย
อยู่นี่อยู่นี่
ตามติดทุก moment ตามติดทุก moment
คุณจะเรื่องไหน
ข้างหลังครับ
มา อยู่นี่มาก็ไม่มาเป็นอย่างเงี้ย
ฮะ
เมื่อวาน
แกหวัดดีทุกคนเลย นี่จะไปออกกำลังกายเปล่าเนี่ยชุดเนี่ย
ส่งในห้าง
ถึงว่าจะมาสนาม
เพื่อให้เข้ากับบรรยากาศ
โหชุดเหมือนออกกำลังกายเลย
เราวิ่งแข่งกับแฟน